ไม่ไม่ขี้เลสักตัวเลยครับ
พอพอพัน พอพันสองตัวท่าน
ท่านผู้ชมครับ โอ้ยาวๆข้างนั่นอ่ะ
ทั้งนั้นครับมาเหรอ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube Channel ป้องคนหลังกันครับวันนี้เราจะเดินทาง ไปไหนสักแห่งครับเดี๋ยวมาถามน้องเขตพออันนี้ก็วิว วิวทิวทัศน์นะครับที่เขาจะเข้าไป อ่าไปไปเอาหา ใครครับ เดี๋ยว ไปเอาหาใครครับวันนี้ครับน้องเชษครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่มากับน้องเชษเนาะวันนี้เขาจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเอาหาครูเด่นที่อำเภอเทิงครับก็ผมก็ลุกจากอำเภอดอยหลวงไปนะครับ วันนี้ก็จะได้ของดีปิ๊กบ้านนะครับ
คิดว่าครับน่าจะไปเอากวางซ่งกันครับวันนี้
<laughs> มีความหวังเล็กๆว่าครูเด่นจะปล่อยสายเก่งปันทือก็นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวไปดูชมกันที่บ้านครูเด่นครับ เดินทางเข้าสู่ อำเภอเทิงและ เนี่ยครับเลี้ยวขวาไปเจียงคำนะครับตุ๊ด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 นี่มาถึงสามแยก ถนนเส้นตัดใหม่บายพาสครับออกจาก อ่าดอยหลวงมหานองเชษแล้วก็เข้าเวียงเชียงรุ่ง นะครับลัดมาตังนี้ โอ้มาถึงแล้วครับนี่ก่อนลงใส่แมสนะครับน้องเชษครับ
ใส่แม่ดูครับ
วันนี้เรามาติดจูนครับบ้านผาลาดอ่า
มาไกลจริง
จังหวัดพะเยาครับจากเชียงรายมาพะเยานะครับไก่ครับขับรถเก็บประมาณสองชั่วโมงได้นะครับ ไป นั่น เนี่ยเปิดห้องว่าบ้าน
ๆนี่เราป้าละฮัน
คังกวางบ้านกวางครับนี่ครับ
โอ้สวัสดีครับ
ครูเด่นตากแมทสวัสดีครับ นี่ครับตากแมทเต็มแล้วครับ
ผสมลงไปสองแม่อยู่เดี๋ยวนี้
ข้อพันเน่าฤดู
ปุ่นตัวแล้ว
อุ้ยแม่มดดุน สีงามงามเลยผู้ทรงนั่นเลยฮะดำนั่น
อันนั้นมันภาคตัวกัน
อ๋อ
ภาคตัวเราขาบไม่เนี่ยแล้ว
ของโชค นี่นะ
ว่าเก่งใส่เก่งอ่ะป่อเก่งแม่เก่งแล้วลูกออกมาเก่งนี่มันจะมีเหรอ
ป้าเตี่ย
บอกบ่พลาดนะ
บอกใครพลาดนะถ้ามันเก่งแล้วมันต้องดีของ
อ่า มันเจว่าลงเราเอง บ่เหมือนไก่เนาะที่ว่าลงเรานั่น
เยอะ ไม่ได้เปลี่ยนกันนี่
เพราะว่าที่ดีจ้ะ
อันนี้บ่ได้หล่อนใจไหมครับประเด็น
ผมเนี่ยยังแย่ผมเสียดายนะเนี่ยมันจะกินแล้ว ผมเสียดายผมเก็บอยู่ เสียดายมันมันนี่เลย บ่กินแล้วมันเป็นแมสดีอ่ะ
อื
ผมนี่หล่อน หล่อนมันยังเก่า
ครับ มันจะเป็นอย่างนี้
ถ้าถ้าเราปล่อยให้มันกินจนขี้ลอยแล้วเดียว
ตอนนี้คือเขา มันบกินแล้วครับ
อ๋อ
ตอนนี้ในไว้ของมันนะ
อ๋อเขา
ไว้ของมันมันมันบกินละ
สิบเก้าพฤศจิกา
ประมาณกี่เดือนครับ
ตัวนี้น่าจะหกสายนี้น่าจะหกแล้วก็
สิบเก้าพฤศจิกา
สี่กันยาครับ
ฮะอ๋อ
นี่ ลง สี่กันยา
อ๋อ
วันนี้วันที่ห้าเนาะ
ห้า
ฮะหกเดือนกับหนึ่งวัน ถ้าจีมันจะบอกให้กินแล้วครับสังเกตดูก็คงว่า เขาปล่อยตั้งแต่ สิบหกมกรากุมภามีนาเดือนกึ่งเนาะ
ครับ
มันบ่กินอะ
ทุกคนก็
มันแทบจะบ่กินแล้วอะ
จะทำโพงไงเนาะ
มันมันเริ่มกินน้อยแล้วครับ มันก็อาจจะบ่ทำแต่แต่ แต่นี่ใกล้ละมันเหลืองหมดแล้วครับ
เนี่ย
เหลืองหมดแล้ว
อันนั้นก็ เตี้ยแล้วนี่
เอาพออายุมันตัวแล้วก็พอนอนตัวครับ
ถ้าถ้าเข้าหกปุ๊บเขาปล่อยเลย
มันบางทีหกก็ใส่ก็มีนะ
ห้ามใส่กับปล่อยกินเรื่อย
พอกินได้อยู่แต่ที่มันเริ่มแล้วครับน้ำหนักลดแล้วนี่อันนี้คือน้ำหนักลด เริ่มผอมแล้วครับเริ่มเป็นบ้องเป็นบ้องแล้วเนี่ย
ๆอ่าครับ
เป็นป้องเป็นป้องแล้วก้นหลีบแล้ว
อืม
แสดงว่าใกล้แล้วครับ
นี่คือปล่อยละ
เนี่ยเนี่ยนี่ผอมแล้วน้ำหนักลดแล้วครับเนี่ย เป็นแข็งมาแล้วเนี่ยเป็นกล้าม
เป็นกล้ามกล้ามขึ้นแล้วครับ
กล้ามมันขึ้นแล้วมันจะ
<laughs> กล้ามขึ้นแล้วครับนะครับ
ใกล้แล้ว
จะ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 
น้ำหนักขนาดนี้
เหลือง
ทำโพงแล้วครับ
น้ำหนักดีนะเนี่ยนี่ สามทิปแล้วล่ะ
น่าจะประมาณนั้นครับ เราแล้ว
เฮ้ยอะ
เราแล้วเราแล้วสามสิบได้อยู่
นะครับตอนนี้ สามเอสครับ
สามเอ็ด
โอ้โห ขาตาอยู่มันเท้า หกเจ็ดไปแล้วครับเนาะ
มาถึง
ฮะ
มันจะลดประมาณแปดถึงเก้า โดยประมาณนะ
อืม
ต่อไปนะของผมจะลดประมาณนี้ครับ แต่ บางทีก็ลดน้อย
ถ้าน้ำหนักบ่ถึงนี่เหรอ
เจ็ด
โอ้ถ้าน้ำหนักบ่ถึงนี่จะ เป็นกี้เลยกะก็ว่าเป็นน้อยเขาเหงา
น้ำ ถ้าสมมติมันสักหกเดือนแล้วเนาะ
เบิ่งว่าจะยิน
น้ำหนักสาวเลยเนาะ
ครับ
มันบ่สู้แน่นอนครับ มันมันมันจะเป็นแซมไหม เพราะว่ามันจะเป็นโครงน้อยไว้
อ๋อ
ถ้ามันเขายาวก็ก็จะเป็นโครงแซม แต่ส่วนใหญ่แล้ว มันบ่ค่อยแซมครับมันจะเป็นกวาง
ชมจวนเนี่ย
กี้กี้
เออเป็นกี้โมกี้ดงตัวน้อย
กี้ดงหมูกี้ดงไปเหี่ยเนาะ
ครับ
นี่นี่ ครูอาร์ตเหรอ
อันนี้บาร์ครับผมที่ข้าง <laughs> แต่ถ้า
อ๋อมันมันน่ามันจะอาร์ตคนเดียวมันเนาะ
แต่วันนั้นก็เดียว
เออมันตึงอัดคนเดียวมันเหรอ
อืม
สามสิบสองประมาณ
สามสิบขึ้นมาครับ
สามเอ็ด สามสิบ สอง สิบเก้า สามสองมาเลย
อันนี้มันเหลืองเกิน
เหลืองนะครับ
มันมันเกี่ยวอะครับครูที่ว่านอนตัวยาวๆมันจะส่งนี่
นอนตัวยาวเนี่ย ตัวกว้างมันจะยาวครับ ลำตัวมันอะ
แต่ส่งนี่อยู่ที่หัวกวางมากกว่า
ช่วงพอพอที่ไหนมัน
ผมสรุปมาได้เพราะว่าผมผมวิเคราะห์ตอนนั้นผมคิดว่าหัว
<laughs> บางคนก็ว่า
หัวใหญ่
เออหัวมัน
หัวใหญ่จะโซ่ง
เออ
ผมผมเลยทดลองเรื่องหัวน้อยนี่
เออ
หัวน้อยโซ่งนี่
เออเออ
ยาวสักล่างเออมา
ส่งเหลือหัวใหญ่ บ่เกี่ยว
บ่ใหญ่ แม่น ตัวมันบ่ใหญ่เพราะว่าหัวมันน้อยเนาะ
อยู่ อยู่ที่ยีนเปาะยีนป่อยีนแม่มากกว่าเนาะ
หัวมันน้อยมันไปกินบ่หลายครับ
เปิดเจาะคูถามน้อยเดี๋ยวเนาะเขาได้เล่นปัด
<laughs> นี่ก็ตีทำโพงแล้วเขามันงุบเนี่ย
แต่คู่นี้อ่ะแล้วมา
มีกะ บ่เลิกครับ
มีอยู่
แต่ว่าที่สายหนาน่ะ บางตัวก็งามขนาดน่ะ
อืม
บางตัวก็ยี่เลย
ทำโพงแบบดี เกี่ยวอะ
เกี่ยวอยู่ที่โพงมันแม่นตัวมันทำโพงบ่ดี
เราต้องถ้า ชุดใดทำโพงเดี๋ยวต้องแน่ทำโพงตอนขาตายเนาะ
บางบางตัวทำโพงดีน่ะผมก็งงอยู่สูงโพงสูงขนาดน่ะแต่เขางุบอ่ะ
เออ
เออ <laughs> งง บ่เข้าใจเหมือนกันบางเทื่อมันเป็นที่นอนด้วยก็มีครับมันบ่แข็งแรง
เออ
คุกปัง
นะครับ
ที่ที่มันกินบะหมดอ่ะ
อ๋อกูเตียผมผมร่อนใจอยู่นะแต่อันนี้มัน ผมบ่ค่อยมีหนอนแล้วมันท้ายๆแล้วครับเปลี่ยนรอบสุดท้ายแล้ว
ถ้าถ้า ปีนี้เลี้ยงประมาณกี่ตัวครับ
ถึงผู้แม่นี่ มันสี่ปันนะครับ
สี่พันตัวใจอาหารประมาณกี่ตัน
เป็นปัญหาแล้วเรื่องอาหารเนี่ยผมเนี่ย อาหารผมโอ้โหว่ามันใช่ไปที่กระซ้อนนะผมแยกอะตากใจตากใจอะแม่นเอาไปดิ้นทับอะว่าเขาใจไปที่
เรื่อยๆ เน้นก็ครับต้องใจไหมอย่างเอ
บ่ได้ครับ ผมมีไม่
มาเป็นไหมครับ
อันนี้น่าจะเป็น
ตะกูสำชาทั่วไปไม่เนื้ออ่อนได้หมด
อันนี้น่าจะเป็นตะปู ตะปูมันหิ้ว
แล้ว แล้วไม่อย่างใหญ่เว้ยครับ
ผมว่าตะปูใหญ่เว้ย
เออ
เนี่ยนะ
ตะกูครับ
นี่เขาว่าแต่กูไงเว้ย
ตะปูตีนเป็ดแต่มันเขียมเนาะตีนเป็ด ตีนเป็ดสดหายากครับ โอ้ยคิวอะ
ลองลองไม่ยางพาราละ
ลองแล้ว หน้ารถผมยางพลาวันไหนบนบนจันทร์นั่นน่ะ
เป็นได้ห้องครับ
อันนั้นตากมดเรียบร้อย
เป็นได้ห้อง
ก็ได้ได้เหมือนกัน อยู่ที่เขามัก ถึงหรือยังน่ะ ถ้ามักถึงมักหนุ่มแล้วมันก็เหมือนกันนะครับใช่ดีเหมือนกัน
อืม
ส่วนผสมพิเศษมีแค่ปกติ
มามีครับผมปกติ
สี่หนึ่งหนึ่ง
นั่นแล้วก็ตากเนี่ยตากบด
จำไว้นะครับเนาะคนที่อยากเพาะกวางเนาะมือใหม่มือใหม่ครับ
มือใหม่ นี่อารมณ์มาจากกวางซ่งนี่
อ้าวผมกลับมายิ้มเก้าเนี่ยนะผมอะผมกำลังจะเข้าปีสี่แล้วเนี่ย
อารมณ์มาจากกวางซ่งอ่ะผมหางานคนกระดานละ
มันมันก็ไผ่ไผ่พ่อเก่งคนนั้นก็เออพบสมสำเร็จมากกว่าเนาะครับเนาะ
แม่น
เขาจับจุดได้เร็ว
อยู่ที่การจับจุดจับสายเนาะ
เขาจับจุดได้เร็วก็ไปเร็วหน่อยครับ
ครับจับจุดเร็วก็ไปเร็ว
มันหลายอย่างเนาะมันอยู่ที่อาหารอยู่ที่การเลี้ยง สภาพ
นี่เราท่ากวางวันวันนี้มีแบงอยู่กะครูเด่น
จะจะได้แบบใดครับเป็นเป็นแด้
นั่นเป็นตัวพวกเนาะ
เอาครูเด่นว่าเด้ออ่ะ
เป็นกวาง เป็นแด้เป็นกวางพักตัว
เออ
เอาใส่จริงๆพูดเลย
ใช่ ใส่เป็นรูล้อครับเพราะว่ามันเป็นหนอนอยู่
<laughs> เนี่ยเดี๋ยว เนี่ย เออ
แต่ผมก็ได้ถังเนี่ยเดี๋ยวนี้
อันนี้มัน อันนี้มันเป็นว่า
เป็นนอนก็ได้ครับครู
อันนี้มันจีในฤดูแล้วที่มันดอ
เป็นนอนก็ได้ ซื้อเอาก็ได้เนาะ
ผมก็ได้นอกฤดูนะ
วันนี้พกตังมาหลายครับเรียกเชด
ผมก็ได้ผมก็ได้นี่สักถังเลยเนี่ย
ซื้อเอาก็ได้เนาะ
ที่เอา
พกตังมาหลายเนาะวันนี้เนาะ
ที่เอากะ ว่าไปเลยเพื่อน เอาตั้งใจ
กาบแม่ต้นแป้งเนาะ
เอาตั้งใจมาชื่อกวางเลยนะ
นี่ มาเอากวางนี่ต้องเอาตังมาตัวนะเอามากระตวมได้นะ เพราะกวางมันเลี้ยงต้นทุนมันเยอะครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นพวก
พอ ที่ตามมาได้หันของครูนะงามเปิดละ
นี่มันจีมือคนเต็กนะจีเต็กเนาะนี่หมอนอนจะอัดคนเดียวครับ
แน่นะบางตัว บางตัวมันดอครับ
ครับ
บางตัวนะตัวอื่นเป็นเป็นนอนอยู่ตัวโต
ดอเปิดเป็นนอนตะเกาดอ
แล้ว แล้วถ้าหน่อย
เป็นโพงแล้วอ่ะ
ตีน
เนี่ยยังมาอัดเลยครับมาแน่น ยังมาอัดเลยครับ
นะครับทางเมื่อกี้ที่เราดูนะครับเนี่ยครับที่มันเดินมา
ถ้าถ้าเป็นสภาพนี่โอ้ตื่นจะเหี่ยวแล้วเนี่ย
เดินจะอัดแมท ก็น้ำหนักก็
ใส่เกียร์แล้วมันจะมีอยู่หันตัวนะเหลือเปิ้ลนะ
สาย สายคู่เด่นกับปะนะสามสิบขึ้นหมดแล้วครับ เออนี่สาวเก้า
ก็ถึงว่ามันเริ่มน้ำหนักลดแล้วครับ
อ่าน้ำหนักลด
เนี่ยครับเป็นป้องเป็นป้องละ
ทางทางนี่สามสิบโลหมดละ
ครับสามสิบสามครับนี่ป้องใหญ่ละ
นี่เหี่ยวแล้วเนาะ
เป็นป้องเป็นป้องละเนี่ยเนี่ย
ก้นหลีบเนาะพอก้นหลีบเนาะ
ป้องแล้วก้นเหลี่ยมหมดแล้วเนี่ย
อืม
นะครับน้ำหนักหลุดลดแล้วเนาะ
นะพี่กัน
แสดงว่าสายนี้มันแก้เลยเปิ้ลครับท่านถังนี่
มันร้อนเนาะ
มันแก้เลยเปิ้ล
นะครับนอนใกล้โค้งก็สีก็จะเป็นแบบนี้ป้องก็จะใหญ่นะครับ
ครับนี่มันแก่ละ นี่ สเก้าแล้วครับนะ ตามสุดแล้วเนาะสเก้าเนาะ
ใส่น้อยใส่หนักเหรอใส่สิบใส่แปดเหรอ ความใหญ่ความยาวเกี่ยว
ผมว่าเกี้ยว
ฮะ
ผมว่าเกี้ยว มันรู้ว่ากินอาหารมันบรรลุต่างครับ
แต่เขาเปลี่ยนอาหารสม่ำเสมอเอง
มันก็จะพอหลังจากว่าหนอนมันดึงกินมาต่อกัน
ได้
ใส่สิบตัวมันก็จะ หมดเร็ว ว่าแต่เขากะระยะ ว่าเขาจะ
ครับ
สองเดือนนี่เนาะ
หมดเร็ว
เขาว่าจะเปลี่ยนสองเดือนมาถึงมันกลายเป็นเดือนกึ่งหมดแล้วไอ้อะ มันก็ปิดที่เขาขาดไว้อะมันจะต้องมาปรับแผนใหม่ว่าจะเปลี่ยนช่วงไหน
ครับเมื่อกี้เราไปดูห้องห้องนู่นครับ
แต่ตะเกีย ที่แปลงลูกผมแปลงหนอนไปเนี่ย
มือนี่ห้องครับนี่ นี่นี่เอาหลวงเข้ามาแปลงนะครับ
เนี่ยหายเนี่ย
โอ้ <laughs> โหนี่เอาหลวงเข้ามาแปลงเลยอะ
อันนี้ผมยืดของปอผมนะ
อ๋ออ๋อโดนยึดหลวงเข้าครับนี่ครับ
ยืด ยืดหนองเข้ากับเราเข้าปอได้แปลงไหมพวกนี้
เออ เออหลวงเข้าเกาไม่แปลงไม่เตอะหลวงเข้าอ่ะ
ยืดยืด ยืดได้อ๋อตอนนี้ก่อนเด้อ
อันนี้ได้นักแหละเข้าก่อนวะ
ไม่หนอนไปครับคือครูแบงค์ไว้
โอ้
โคเดนว่านี่ได้นักแหละเข้าเลยกะ
น้ำมันไหล
ตอนนี้ ตอนนี้มันเก้าแปดเก้าเก้าสามสิบ
โอ้ใหญ่ใหญ่
หกพฤศจิกา
เขาขึ้นไปดูนี่เปิดแอร์นี่
ผมแค่ก็ได้วันที่หกพฤศจิกา
แค่เนาะไม่ใช่วันที่ผมลง
แน่นเขาบอก
ผมไม่ได้บอกกันนะนี่ผมไม่ได้บอก
ผู้บ่ได้บอกโอ้ลงไหนผู้เปีย
เยอะมากครับ
ความน้อยยาวบอกเป็น
เปิดแอร์ตลอดครับ
เดี๋ยวบอก
นี่ครับ ห้องเพาะครูเด่นครับ
เขาก็ถามว่า คุณก็มาได้
เอาสาวสามองศาเลยครับ เนี่ยครับคนเพาะกวางต้องมีปลักกระตือนด้วยนะครับนี่
แต่ถ้าบอกมีอันนี้นี่ยุ่งเลยเด้อ
เนี่ยถ้ามีนี่ยุ่งใหญ่แล้วครับปลักกระตือนบอกว่าสี่ปีนี่ผสมอย่างไปห้องแน่นอน
ใส่ไหนใส่ไหนพวกเนี่ยเคดี
เออ
ร้อยกว่าเคดีอ่ะ
เดี๋ยวมาหยอบอย่างเคดีกับแค่ สามสิบห้าซาวเกตนี่คืออย่างนี้ เคดีกะ
ต่ำ ต่ำสุดมันสิบเจ็ดสูงสุดมันสามห้าก็
อ๋อ
ชุดนี้เคดี อันนี้เป็นแร่อยู่ครับ
นับเปลี่ยน
ดำล่ะ เออนี่หลอกอ่ะ
เออนั่นลอกอ่ะฮะเช็ด
ไอ้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละก็ได้แล้วฮะ
ไอ้พวกนี้แสกดีเฮ้ยแต่มันงุบเนาะ
นั่นแหละ
อืม
แสกแต่มันงุบ
เช็คน้ำอ่ะ
ไอ้สายมันงุบแล้วเลย
ใจเป็นดีว่ะเช็คหันแล้วโอ้
เออ อันนั้นอย่างนั้นเอาดามเขา
ดาวมันมัน มันพับ
มันมันจะได้ครับ เอาส
เขามันพับผมเอานี่ดัดมันหน่อย
สำลีเข้ายัดอ่ะ
ใช่
มันมันมันจะมาน้อยอยู่เนาะ
อยู่แล้วเหรอ
น้อยยังดี
โหเนาะ มันจะมาน้อยอยู่เนาะ
อ่าคำแรกมันงุบเนี่ยมันพับไง
อ๋อเขาเขามันพับไหม
เนี่ยมันยังขึ้นมาหน่อย
เขามันพับนะครับ
หอยนี่มันได้เป็นหอยอะเนาะ
นั่นจะเป็นหอยแต่เขามันบ่ค่อยงามแล้วตอนนี้นะมันมันพับ
ขายได้หมดของผู้เด่นนี่
ตัวนี้ บ่หันเหมือนกันละ
สะพานแขกดีเนาะ
ไอ้เสียดายมันงุบ
เออ
แต่แสกมันเนาะเฮ้ย
ดู
เด้องูเปียเสียดายมันเตยแล้ว
โอ้กว้างแล้วนะเตยแล้วนะ
อืม
ไอ้นี่เลยขาที่ขนาดนี้นะโอ้
เออ
เริ่มมีเสียงนะ
เอาละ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 
อะไร ไปเกาะเปิดมาครับ
นี่ใกล้จะขึ้นแล้วเนี่ย
ใกล้ละ เว้ยมาใกล้แต่กำลังลอกบางทีวันนี้ครับ
มันมีเขียงฮะ
เสียงมันยังนี่อยู่แส่แส่อยู่ แต่ทั้งซั่วซั่วเนี่ย
สัวสัว
น่าจะใกล้ขึ้นละ
ขั้ว
นี่มันหนักไป
นักดีขนาดอะ
ทายดีๆนะ
ครับมารุ่นกันสายครับสายสายอย่างครับเนี่ยประเด็น
รุ่นกันนะ
อันนี้เป็นน้อยยาว
เนี่ยเนี่ยนะครับน้อยยาวเนี่ย
น้อยยาว
น้อยยาวแม่เป็น กูเกลือได้โคตรกว้างอ่ะ
มารุ่นพอว่าจะทำโพงกอยครับ
ครับพอพอมันทำโพงหรือยัง เขาจะดูสักโพงหนึ่งถ้ามัน เปิดมาแล้ว ขาบตายเขาจะยั่งเลย <laughs> เขาจะพอโพงหนึ่ง
เนี่ย นี่ก็
ใช่ใช่ ตื่น
ถ้ามันเป็นแด้ผมเอาตัวแรกเลย <laughs>
บ่น้อยละก้าน้ำหนักดี
แม่นะ
อันนี้เป็นสายเป็นถังตัวใหญ่ตัวนี้
นั่นแหละ ถึงแล้วก็ถึงจัดมันแล้วก็
อาจจะลองดูมันปั่นโค้งดี
ลองดูสักหนึ่งแจงกันครับ <laughs> มันต้องแข่งเก๊กเด็กกันเนาะถ้าเป็นโค้งเนาะ
ครูปะครู มันถึงจะได้ให้เป็นพง
นี่เหรอ
แข่งเก๊กเด็กอะใช่
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ย
เนี่ยโค้งเนี่ย เนี่ยโค้งมัน
อืม
มันจะมันจะมีเสียงนะคุกคกเนาะ
แม่น
มาแล้วครับตัวแรก
พอมัน ขาตายหรือยัง ถ้าขาบตายนี่ยุ่งใหญ่เลยนะ
ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับการ อ่า
แต่เฮ้ยขาบตายเฮ้ย
ยัง ยังปิดเลยครับครู ถ่ายละ
บตาย
รอปิด
แสดงว่าทางนี้จ้า
ควัดออกมาให้บอกครูฮะ
ต้องต้องขวดแปดเดือนแล้วนะเนี่ยเฮ้ยปีนี้
เออฮัลโหลฮัลโหลปะครับควัดไปควัดมาปะแล้วครับ
เออกับสีนี่ก็สูงมัน นี่มาเซ
โอ้
สอง
น้อ
สองกันนะดอน่า
หน้าสองครับ
เออเนาะ
เอาละได้โอกาสละได้เรื่องละ
เป็นเรื่อง เรื่องกันนะครับ
เฮ้ยแล้วบัดนี้ยังเปิดดู
<laughs> เลยครับ
เดี๋ยวนี้เน็ตแน่นอน ก็มันขาดตายแล้ว
ขาบัดตายมันจะไปต่ออยู่นะเนี่ย ไป ก็ฟันโค้งแล้วเสียดายเอาด้วยเนาะ
นี่น้ำหนักลดเกินเห็นตัวได้เนี่ย
ป้าตกมาที่ฟันโค้งอ่ะ ฟันโค้งน้ำหนักตัวเลยเนี่ย แสดงว่ามันเป็นตัวไง
มันอย่ามาเหลียงครับโอ้
ประมาณนี้ครับเริ่มเนี่ยสีเริ่มหยาบ
อ๋อ มันหยาบมันใครหลอกขาบแล้วเนาะ
สามสิบ สามเอสฟันโพงอ่ะ
ดู
สามเอสปันโทงว่ะ
แกใส่แก้ใส่ไข่มุกอันนี้
ต้องใส่ใส่ไข่มุกมัน
อันนี้ปั่นผมบอก
ว้าว อันนี้จะเป็นตัวท็อปโม่ตัวนี้สายนี้
แน่
สามสิบเอ็ดปันโค้งนี่แสดงว่าตอนมันเป็นขาตายมันต้องเกินเสาห้าเสาหก
นั่นแหละถ้าเป็นตัวท็อปชงพี่คืนนะ
แม่น
เสาห้าเสาหกเสาเจ็ด
คือบอกเอาคือเอาหมดแล้วเนี่ย
<laughs> นี่เป็นรอบว่า
ใส่แก้วอะครับ
เนี่ย ปากหม้อข้อหมื่นก็ได้แต่นะครับนี่นะเห็นเลย
มันเบี้ยว
เดี๋ยวก็ออกละตัวนี้นะ
ลีดังงังแล้วนะ นี่
โอ้อันนี้อันนี้ไฮไลท์เหรอ
ไฮไลท์
ยาวๆทั้งนั้น
ชุดยอดเลยนี่
นี่ลอกได้แต่ว่านี่นะออกไหม
โค้งผมว่าน่าแข็งแรงที่สุดแล้วนะโค้งกว้างเลย
ยาวยาวพอรอเขาแม่นขึ้นบนแหละ
ยังไม่แห้งเดียวแล้ว ไอ้ แต่หมอบ
มีเตยอยู่
มีเตย
เช้าแต่หมอบพูดนี่ ไปไหนดี นี่กัน เหลือง ไอ้นี่ ยกเลย
ยก
ชีวิตไปหน่อยเนาะ สบาย
เหลืองแดงเนาะ
จะเป็นกว้างเหลืองนี่นะนี่มันลอกข้ามมือแล้วนะ
ขี่งามเลยนะ
เม็ดบะขาม ไอ้อันนี้คืออยู่เลย
เนย
เลย
คูเด่นครับของคูเด่นนี่ บืดแล้วเพจเน็บ คนใน ยูทูบ
เลยนี่สบายมันหรอ
โอ้อันนี้ใหญ่
เออนี่เหมาะ
ถึงใหญ่ถึงยาวตัวนี้
ใหญ่ตึงยาวครับ
ชายนี่นี่
น้อยยาว เช็คมัน
ครับ
ลูก
อืมเนี่ยนี่งามนี่
ยาวขนาด
ครับอีไว้เป็นอินโดเนาะ
เขาว่าผมไม่ใช่ดูที่ข้างคนแดงมันหรอ
หักกลแดง มาแห้งกับปิดครับ
เหมือนแล้ว
ผมวันกันอยู่นี่ใส่เขาอินโด
ตรงเหมือนอันนั้นเลยเนาะ ตรงเหมือนที่ขอไว้ไปแล้ว
นี่หมอบ
มาอ้าย
หมอบยาว
ช่วงเหมือนกันเลย
ตัวยาว
โอ้ยว่าโชคนะฮะ
นี่ต้องรอให้ มืดแมลงนี่นะ จะรอบนะ
มันต้องทำโพรงไว้ให้มันเนาะ
แม่น หนึ่งทางแล้ว
วันนั้นมาเจอทางนี่ที่พอพอพัน
ไม่ไม่ขี้เลสักตัวเลยครับ
พอพันสอง
แม่น
ท่านผู้ชมครับ
ตัวท่าน
โอ้ยาวๆข้างนั่นอ่ะ
ทั้งนั้นครับมาเหรอ พวกนั้นเนาะปันปัน
อันนี้มันแล้วใจครับไปจี้กวางทำสองสามรอบเมื่อกี้ครับ
<laughs>
ยาวแต่บ้าเนาะ เอออ้าอยู่นี่ตัวนี้งามเลยงามเลยเพิ่นตัวนี้
อ่าอยู่แล้วครับ
งามครับ
ตัวนี้งาม
งามเนาะเขางามขนาดเนาะ
เก็บไว้ทุกตัวก็ครับตัวผู้นี่ อาครูพ่อนี่
บ่ผมบ่เก็บทุกตัว ผมอย่างผมเก็บสี่ถังเนาะผมก็เก็บไว้เยอะ
แล้วก็น้ำหนักครูช่วงนั้นครูตั้งตัวใดปีครูเก็บ
ถ้าถ้าเก็บไว้ทุกตัว
แต่แต่ถ้าผมเก็บแล้วก็คือผมบอกฝากแล้วไง
เหรอ
แล้วส่วนที่ครูคาดแต่ครูพอจะแล้ว
บอกพอจะได้ผมเอาหนอนสักแปดตัวมันก็ ผมก็เก็บไว้สักแปดตัวสี่เจ็ดสักแปดเนาะ
ครับ
สมมติว่ามันมีตัวผู้สามสิบห้าเนาะผมก็ทำเจ็ดตัวผมก็เบาละผมก็ปล่อยเหีย เออเก็บแค่สี่ถังเนี่ย
เก็บกับน้ำหนักดีไว้
เก็บแม่นเขาเก็บตัวที่น้ำหนักดีๆตัว
ตอนเอลสามเนาะ
ตอนเป็น แอล สาม ตอนที่มันแยกเพศได้อะ
ครับ
เอาเอากับปล่อยเพราะว่าเขาพอละเอาเอี้ยอีไหน
ที่แล้วปล่อยปลาหมดครับ
เอาผมมารุ่นเอา
ครับผมปล่อยปลาแล้ว
ปลาได้มั้งครับ <laughs>
ไม่น่าไปปล่อยสวนลำไยเนี่ยนะแกมีเป็นปันต้นมันนะแกไปปล่อย
อ่าส่วน แล้วละออนตัวไว้ซอยกัน
หน้าคงเดี๋ยวหน้ากวางวีนี่นะบนนี่นะไผ่สวนลำไยนี่นะ
เออ ส่วนลำไยในโม่บอกนะ
แกว่ามันเลอะมันใบไม้ทับถมกันว่ะ
เตี่ยมันแบบใหญ่เนาะครับครูก็ไปกี้ไปเหี่ยเนาะ
มันถ้าถ้ามันแบบมีอาหารก็จะเป็นกี้ไปแต่ถ้าอาหารมันดีพ่องมันก็อาจจะมีกวางแซมกวาง
มากินมาอิ่ม บางตัวจับโมงอาหารดีๆนะ
อ่าจะโมงมันก็จะเป็นโซ่ลำมาอยู่
ครับมาแล้วครับแบ่งหนอน แย่งหนอนกับน้องเชษครับอ่าสูงประมาณนี้
แต่งามขนาดนั้นเลย
เหมือนแล้ว
ถ้าคนแดงเหมือนพ่อพันธุ์ที่ผมเก็บอ่ะ
ผมเหมือนบ้านดิผมคู่ผมมากกว่าเดี๋ยวผมยังไง
เออเออเออเหมือนเหมือนในดวงทบขนาดเนาะ
เหมือนท่านรับเดี๋ยวนี้ แม่นโหเล็กเก่าเนี่ย
แต่อันนี้มันยาวเลยอ่ะ
ว่าทรงหลุมเขาอย่างมีไง บางตัวสไตล์บางๆของผมอะมันนานแล้ว
เพิ่นเจ็บ เนี่ยฮะคนแดงเนาะที่ดีอยู่เนาะ งามขนาดกันเนาะ
ตัวเนี้ยงามงามวัดแล้วครับเนี่ย งามปวดตัว เคดีอย่างก็เคดีห้า
นี่คือดีให้
สองหก หกปุณเก้าหกห้าปุณเนาะ
ผมเช็ด
สองเจ็ด
กลางตัวนะ เดี๋ยวมาอยู่เด้งวัดหัวปีกดีๆ ผู้นั้นก็สองเจ็ดเนาะไอ้บงทบตัวนั้น ก็
สองหก
สองหกละ
สองหก สองหกหกห้าไปไปลงลงอย่างเงี้ย
นี่หัวปีก
สองเจ็ดหกห้ากันฮะ
ตัวนั้นสองเจ็ดหกห้า
สองเจ็ดหกห้า
บงทบนั่นนะ อ่ะตัวนี้งามแต่เว้ย
<laughs> บางบุญ มาฮึกล่ำมาฮึกล่ำมาจับหน่อยป่ะฮะ
สองหกครับตัวนี้ หัวปีกมันนะ
สองหก
เอาตัวไหนครับ
นี่
นี่ โอเคชอบกวางของงาม
มันอยู่ประมาณหกจุดหก
เอาไปจนนี้กู
ผมว่าอ่ะอย่างมาติดแขนแมปมันนะขนาดเสื้อแขนยาวนะ
นี่ครับ ได้แล้วครับ เอาอยู่ในก๊อกมันอย่างมันยาวน่ะนี่
แล้วก็มากล้าได้อ่ะมากล้า
นั่น
ผมไปจนมันกินด้วยนะ
ได้กลับบ้านครับหนึ่งตัวครับ
แล้วไปทดสอบควายเอาไปแฝงกวางไปลองว่ะ ไปเล่นไปแห่งนี้เดียวหน่อยอ่ะ
บางคุ้ม
ครับถึงเวลาใกล้กลับแล้วเนาะเนาะสมใจแล้วครับย่ำสมใจได้
ผมยืมปากกาก้าผมจะเขียน
น้องเชษนี่ใครได้เป็นปั้นอะเป็น <laughs> เป็นถัง
นอนนี่รู้สึกว่าผมมามั่นใจว่าเอาไปแล้ว
นะครับ
ส่งจากที่จากแซมมัน
ลง
กลางหลัง
เนี่ยน้องเชษวันนี้ได้ไปกี่ตัวนี่ สี่เนาะ
ลง
ครับผม
ห้าห้ากันสี่กันยาเนี่ยครับ
สามตัวนะครับ นี่ได้นอนขาตายไปตัว
กันยา กันยา
นะครับ สายนี้นะครับ
มีกันยา
ก็ได้สามตัวพอแล้วครับขอบคุณครูเด่นมากๆเลยครับ
ครับ
ครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดเนาะ
แล้วใจแล้วครับ
สุดยอดครับเดี๋ยว <laughs>
ไก่ให้คนยานี่ก็ถึงขนาดนั้นเลยนะ
เออ
ผมได้ผมผมภาคนี้ผมจะพอก้มนะผมผ่านหัวผมเพิ่งไว้ใจแล้ว
ทรงหัวมันเนาะ
ผมพักเอี้ยบางๆแล้วมันจะเอี้ย
โอ้ วางยก
แม่น
เก่งแน่นอนตัวนั้นนะ
มันขึ้นแล้วมันจะเอี้ยเวลาพอมันเข้าอย่างมันก็ง่ายอ่ะ ไอ้ก่อนจะมาลองซื้อของฝากกันนะคุณเนาะ
กลับแล้วเนาะ วันหลังมาเอาหาไม้ก็
มาหาใหม่
ครูใครขึ้นมามันก็ครับ
มาอยู่
ครับกลับแล้วครับสวัสดีครับครูเด่นครับ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีครับนี่ครูเด่นครับวันนี้มาเอาหาครูเด่นเนาะ
ครับครับ
มาได้กวางมากขนาดเลย
นี่
โอ้ปิ๊กบ้านเชียแล้ว
จ้ะ
ไปครับ
เหรอ ดีใครได้เป็นถังมาเหรอ
<laughs> อันนี้ก็แม่นนะ
ไปแล้วครับได้เวลากลับแล้วครับนี่
ครับแล้ว
ฮ่าเยี่ยมยั่วสุดตังครับ <laughs> ครับผมก็ได้นอนขาตายมานี่ตัวนี่ครับ
เรารุ่นทรงกันพอ
นะครับเอามารุ่นทรงกันนะครับ
กูขาซ้ำเนี่ย พอล้าหูให้ไปได้เลยเนี่ย
ได้นะ
ใส่ล้าหู
ลาหัวเอาวงลาหูนะครับ
เออ วงล้าหูสุดยอดแล้ว
นอย ยำฮะต้องมาแชทถาม ครูเด่นรอม นะครับแต่เป็นวงลาหูนะครับ สายนี้นะ ผมได้มาละถึงเวลาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กำลังออกซอยบ้านครูเด่น <laughs> นะครับ